สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเราอยู่กับบรรยากาศของวันนี้ค่ะเป็นการแถลงนโยบายของผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครในนามพรรคพลังสังคมใหม่ซึ่งวันนี้ค่ะทางพรรคได้ส่งท่านไกรเดชบุนนาคเข้ามานะคะซึ่งวันนี้ท่านผู้ชมจะได้ฟังกับนโยบายเด็ดๆซึ่งทาง ผู้ว่าผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครจะได้แถลงนโยบายเหล่านั้นให้เราได้ฟังแล้วก็มีคำถามที่ไม่ว่าจะเป็นผู้สื่อข่าวได้สอบถามหรือพี่น้องประชาชนมีความสนใจที่จะถามว่าการแก้ไขปัญหากรุงเทพเนี่ยถ้าทำเรื่องนั้นเรื่องนี้จะทำได้ไหมนะคะวันนี้น่าติดตามมากๆค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปในบรรยากาศภายในงานกันนะคะไปพร้อมๆกับรัชนีเลยค่ะ
สำหรับนโยบายของผมในฐานะเป็นถ้าหากได้รับเลือกเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ซ่อมแซมปรับปรุงอนุรักษ์พัฒนานี่คือเมนหลัก นะครับ ซึ่งเราจะพัฒนากรุงเทพนะฮะ ให้เจริญปลอดไปแล้วก็อนุรักษ์ของเก่าไว้เช่นอย่างโบราณสถานต่างๆที่เป็นที่เชิดหน้าชูตาของประเทศไทยนะฮะ แล้วก็ ปรับปรุงปรับปรุงหมายถึงว่าเราปรับปรุงในเรื่องของสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นปรุงให้กรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่น่าอยู่น่าเที่ยวนะฮะเป็นเมืองเขาเรียกว่า สู่ การค้าของโลกให้เป็นที่ยอมรับของชาวโลกครับ นโยบายการศึกษานะครับ ผมเรียนฟรี ตั้งแต่อนุบาล ถึงม หก สิ่งหนึ่งที่ผมคิดไว้ในอนาคตเรื่องของอาชีพ สายอาชีพอาชีพเนี่ยไม่ใช่หมายถึงว่าจะต้องเป็นช่างอย่างเดียวนะครับอาจจะเป็นวิชาชีพพยาบาลวิชาชีพด้าน การค้า เชฟก็หรือถ้าเป็นภาษาการศึกษาคือคหกรรม อะไรพวกนี้นะฮะ เรา เราพร้อมฮะและ ขอย้ำเลยนะครับ ขอย้ำเลย ทุกคนมีสิทธิ์ ถ้าเกิดเป็นคนไทยสัญชาติไทยโดย โดยถูกต้องตามกฎหมายมีสิทธิ์เรียนในโรงเรียนกทมทั้งสี่ร้อยกว่าแห่ง
ครับสวัสดีครับ เพราะว่านโยบายพรรคพลังสังคมใหม่ที่จะมาสนับสนุนของผู้ว่ากรุงเทพมหานครคือคุณไกรเดชบุนนาคนะครับที่ทางผู้ว่าก็ได้แถลงไปแล้ว พรรคพลังสังคมใหม่เรามีแนวนโยบายที่จะเอารายได้พื้นฐานทั่วหน้า มาช่วยกับพี่น้องคนจนผู้มีรายได้น้อยในกรุงเทพมหานครนะครับ ผู้ที่มีรายได้น้อยคือคนที่มีต่ำกว่าขีดความยากจนเราจะเอาข้อมูลมาจากกรมพัฒนาชุมชนเพื่อมาเป็นฐานข้อมูลที่จะจ่ายรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนนะฮะเดือนละเท่าไหร่เราจะดูงบประมาณของกรุงเทพมหานครก่อนว่าจะมีงบประมาณพอเพียงพอเท่าไหร่นะฮะ นโยบายที่สองเนี่ย เราก็จะสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่อง อ่า สาธารณูปโภคต่างๆไม่ว่าการจราจรในกรุงเทพแออัดนะฮะ หลายๆอย่างเรามีมีสิ่งที่จะรองรับเรามีทางที่จะแก้ปัญหาให้ได้ พรรคพลังสังคมใหม่มีนโยบายที่ตั้งมั่นจริงๆคือว่าผมจะช่วยเหลือ พี่น้อง ของผมทั้งภาคอีสานและภาคเหนือนะครับที่มาใช้แรงงานในกรุงเทพเนี่ยเราจะจัดระเบียบที่พักอาศัยให้เขาอยู่เป็นที่เป็นแห่งไม่ต้องเขาไม่ต้องอาศัยไปอยู่ใต้สะพานบ้างที่โน่นที่นี่บ้างไม่ผมจะให้กรุงเทพมหานครทำที่พักของแรงงานที่มาจากทางอีสานทางเหนือมากที่สุดนะครับและเรื่องที่สองคือตลาดรองรับของพืชผลการเกษตรของพี่น้องประชาชนที่มาจากภาคเหนือภาคอื่นๆทำเป็นตลาดสี่มุมเมืองแล้วก็ช่วยเหลือคนเกษตรกรทางภาคเหนือและภาคอีสานด้วยครับ